น้องกันดาทำไมน้องกันดาชอบนั่งตากแดด <laughs> เป็นคำถามที่พี่ดำเคยถามกันดานะคะ พี่ดำคือใคร พี่ดำคือ คนที่ติดตามในช่องของกันดานะคะ กันดาจะบอกว่าแสงสวยค่ะ กันดานั่งตากแดดแล้วแสงสวยมาก <laughs> ดูสวย <laughs> แล้วก็สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็คุณลุงคุณป้า คุณตาคุณยาย และคนที่รับชมกันดานะคะ จากทางประเทศลาวและมาเลเซียด้วยนะคะ ก็สวัสดีนะคะ วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะคะ พี่ๆทุกคน ซึ่งวันนี้กันดาก็จะมีบอนนาไทยอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่กันดาชื่นชอบมากเป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะว่า บอนนาไทยต้นนี้มันมี story เรื่องราวเกี่ยวกับกานดานั่นเองค่ะ ซึ่งมันมี story เรื่องราวเกี่ยวกับกานดายังไง เดี๋ยวกันดาก็จะเล่าให้ทุกๆคนได้ฟังอีกทีนึงนะคะ และบอนนาไทยที่กันดาจะพาทุกๆคนมารู้จักนะคะ วันนี้นั้นก็มีชื่อว่าบอนนาไทยทองสยามนั่นเองค่ะ หรือมีชื่อภาษาอังกฤษนะคะ gold siam ค่ะ และก่อนที่เราจะเริ่มคลิปนี้นะคะ กันดาก็ต้องขออนุญาตนะคะ พี่ประภาวิทย์ก่อนนะคะ ซึ่ง พี่ประภาวิทย์เนี่ยเป็นคนที่มีข้อมูลเกี่ยวข้องกับทองสยามนะคะ ซึ่งกันดาเองอ่ะก็ได้ติดต่อไปหาพี่ประภาวิทย์แล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้รับ feedback การติดต่อกลับมานะคะ ซึ่งกันดาก็ต้องขออนุญาต กล่าวถึงด้วยนะคะ เพราะว่า พี่ประภาวิทย์เนี่ยเป็นคนที่ พบเจอคนแรกนะคะ กันดาก็ต้องขออนุญาตพี่ประภาวิทย์ด้วยนะคะ
และก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมข้อมูลดีๆจากกานดา กันดาก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากกานดาค่ะ
ค่ะ แล้วก่อนที่เราจะไปรู้จักกับทองสยามนะคะ ซึ่งกันดาก็จะขอเล่า story ให้ฟังก่อนนะคะ ว่ามันเกี่ยวโยงกับตัวกันดายังไงนะคะ โอเค เริ่มแรกนะคะ บอนนาไทยทองสยามเนี่ยมันเป็นบอนนาไทยต้นแรกนะคะ ที่กันดาได้รู้จักนะคะพี่ๆ ซึ่ง กันดาได้รู้จักกับเจ้าทองสยามยังไงนะคะ ซึ่งกันดาตอนนั้นอะยังก็เล่นต้นไม้ต้นอื่นไปเรื่อยๆนะคะ ก็ชอบต้นไม้ นู่นนี่นั่นก็ปลูกไปเรื่อยของกันดา แต่ทีเนี้ย มันก็ยังไม่เจอตัวที่ถูกใจที่เราชอบจริงๆสักทีนึงนะคะ แล้วทีเนี้ยวันดีคืนดีกันดาก็เลื่อนเลื่อนเลื่อน Facebook ผ่านไป ปั๊บโอ้โหอะไรเนี่ย บอนนาไทยบอนนาไทยชื่อทองสยาม ซึ่ง เป็นโพสต์ของการซื้อขายนะคะ ตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นการแชร์ต่อๆกันมานะคะ ซึ่ง ราคาในการซื้อขายนั้นก็คือ 200,000 บาทนะคะ ซึ่งกันดาหูร้องว้าวเลยอะคือแบบเฮ้ยมันคืออะไรวะบอนนาไทยอะไรวะทำไมมันอุ้ยราคาสูงจริงอะเฮ้ยของไทยนะเว้ยมันคืออะไรวะ ทีนี้กันดาก็ อุ้ยสนใจแล้วทีนี้ก็เข้าไปศึกษาหาข้อมูลนะคะก็ลงลึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆอุ้ยนี่นะคือบอนนาไทยชื่อทองสยามนะแล้วทีเนี้ยก็ไปเห็นในชาร์ตไปอ่ะอุ้ยมันไม่ได้มีแค่บอนนาไทยทองสยามนะมันมีอีกหลายๆตัวมากๆเลยอ่ะ แล้วมันก็น่าสนใจมากอ่ะ ซึ่งกันดาพอปุ๊บศึกษาไปอีกมันก็ยิ่งน่าสนใจลักษณะการด่างคือแตกต่างกันมากเลยนะคะ ทีนี้ก็เลยนั่นแหละค่ะยาวมาถอนตัวไม่ได้ <laughs> เป็นบอนนาไทยต้นแรกที่ทำให้กันดาได้เข้าวงการบอนนาไทยนั่นเองซึ่งกันดาถอนตัวไม่ได้จนถึงทุกวันนี้นะคะก็คือหลงรักบอนนาไทยไปแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆ <laughs> ก็นี่แหละค่ะคือเรื่องราวของกันดาและทองสยามนะคะแล้วทีนี้เราก็ไปรู้จักกับประวัติของเจ้าบอนนาไทยทองสยามกันเลยดีกว่านะคะ ค่ะส่วนประวัติและเรื่องราวของเจ้าบอนนาไทยทองสยามนะคะคือ ถูกค้นพบครั้งแรกนะคะที่จังหวัดจันทบุรีนั่นเองค่ะ และคนที่ค้นพบครั้งแรกนะคะนั่นก็คือคุณชายประภาวิทย์นั่นเองค่ะแล้วก็คือพี่คนเดียวกันที่กันดาได้ขออนุญาตขอข้อมูลนะคะ <laughs> คือพี่ชายประภาวิทย์เนี่ยเขาเป็นคนไปพบเจอนะคะที่จังหวัดจันทบุรี แล้วก็เขาก็ได้นำต้นนี้ออกมาแล้วก็มาตั้งชื่อนะคะซึ่งชื่อที่ตั้งนั้นก็คือทองสยามนั่นเองนะคะแล้วก็ลักษณะทำไมถึงตั้งชื่อว่าทองสยามนะคะก็เพราะว่าทองสยามเนี่ยเขามีลักษณะใบ ที่เป็นสีเหลืองทองนั่นเองค่ะ ทีนี้พอเรารู้ที่มาของชื่อแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูลักษณะการด่างของเขากันเลยดีกว่านะคะ เจ้าทองสยามเนี่ยลักษณะใบอย่างที่กล่าวข้างต้นนะคะก็คือลักษณะใบเขาจะเป็นสีเหลืองทองเหลืองสดเหลืองอร่ามนั่นเองค่ะและก็มีการตัดกับสีเขียวจะด่างกระจายแต่ว่าลักษณะการด่างของทองสยามนั้นเอกลักษณ์ของเขานั้นก็คือ การที่เขาด่างเป็นเหลืองทองป้าใหญ่ๆนะคะเป็นแผ่นเป็นปืดเป็นกระจายยังไงก็เป็นทองสยามค่ะทุกคนคือมันไม่รู้สิกันดาก็ดูแล้วกันดามองออกนะเวลาที่เห็นโพสต์ที่ผ่านตาอะไรอย่างเงี้ยเวลาเรามองอ่ะอุ้ยอันนี้ทองสยามอันนี้ทองสยามเพราะลักษณะโดดเด่นของเขาคืออะไรรู้ไหม ก็คือ นอกจากใบจะสีเหลืองทอง แล้วนะคะลักษณะที่โดดเด่นของเขาอีกหนึ่งอย่างนะคะนั่นก็คือกระดูกของเขาอ่ะเป็นสีชมพูค่ะ เดี๋ยวทุกคนก็ สามารถสังเกตในรูปได้เลยนะคะว่า กระดูกของเขาเป็นสีชมพูจริงไหมนะคะซึ่งกันดาคิดว่ามันเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะ ซึ่ง พี่ชายประภาวิทย์เนี่ยเขาก็ได้กล่าวไว้นะคะว่า ถ้าเกิดใครอ่ะที่ไปพบเจอเจ้าบอนนาที่มันมีลักษณะที่ตรงตามที่เขากล่าวไว้นะคะ นั่นก็คือใบสีเหลืองทองจมูกสีชมพูนะคะ ที่ลักษณะมันเหมือนกันจริงๆอ่ะก็สามารถใช้ชื่อของทองสยามได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะกันดาขอเตือนก่อนเลยนะว่าใครที่คิดจะใช้ชื่อทองสยามจริงๆในการค้าขายอ่ะคุณจะต้องดูด้วยนะคะว่ามันเหมือนจริงไหมจมูกชมพูจริงไหมมีลักษณะใบที่มันเหมือนเขาจริงไหมนะคะ ไม่ใช่ว่า ไปเอาบอนนาต้นอื่นมาแล้วก็มาทำการค้าขายในนามของทองสยามนะคะ ซึ่งถ้าเกิดมันเกิดการเขียวหรือว่า ยังไงด่างไม่เสถียรกลับมา มันก็จะกลายเป็นว่า feedback มันก็จะกลับมาหาทองสยามนะคะ ตรงนี้มันก็ทำให้เสียหายกันได้นะคะ ก็ช่วยให้สังเกตกันดีๆนะคะ เพื่อความมั่นใจเพื่อความชัวร์ด้วยนะคะ จะได้ไม่เกิดปัญหาตามมานะคะ และปัจจุบันนี้นะคะ บอนนาทองสยามต้นนี้นะคะ ก็ได้อยู่ที่ พี่เอนะคะ เจ้าของบ้านต้นหม่อนนะคะ บ้านต้นหม่อนพัทยานะคะ เดี๋ยวกันดาก็จะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะเป็น FC เจ้าบอนนาไทยทองสยามนะคะ และกันดาก็ได้ฮัลโหลโทรคุยกับพี่เอแล้วเรียบร้อยนะคะ ในการขออนุญาตนำรูปภาพข้อมูลเพิ่มเติมมาให้ทุกคนได้รับทราบนะคะ ซึ่งพี่เอก็ใจดีมากๆเลยนะคะ พอกันดาโทรไปคือ <laughs> ทีแรกอะกันดาก็ ทัก Facebook ไปนะคะ ซึ่งก็ยังไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่ากันดาก็แบบว่ายังทำตัวอื่นนู่นนี่นั่นอยู่นะคะ แล้วก็ ทักพี่เขาไป แต่ทีนี้ก็นานกันดาก็หายไปนานแล้วค่ะ แล้วกันดาก็โทรกลับไปหาพี่เขาอีกทีนึงนะคะ ซึ่งพี่เขาก็ยังใจดีให้ข้อมูลกันดาเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดยังอยากทราบข้อมูลอีกก็ถามพี่เอได้นะคะ ซึ่ง ที่กันดาสอบถามพี่เออ่ะกันดาถามว่าแล้วพี่เอได้ขายไหมตอนนี้ได้แบ่งไปบ้างหรือยัง ซึ่งตอนนี้พี่เอก็บอกว่ายังไม่ได้แบ่งหรือ ยังไงนะคะ กันดาก็ไม่แน่ใจ กันดาจำไม่ได้ กันดาไม่ได้อัดเสียงไว้ <laughs> แต่ถ้าเกิดใครสนใจก็ไปติดต่อกับพี่เอโดยตรงได้เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้พี่เอเขาเลี้ยงมาได้ถึง2ปีแล้วนะคะ และตอนนี้กำลังศึกษานะคะ ระหว่าง เจนที่1ถึงเจนที่5นะคะ คำว่าเจนเนี่ยทุกคนกันดาก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่ากันดาคิดว่าคำว่าเจนที่1เจนที่2 3 4 5อะไรเนี่ย กันดาคิดว่าน่าจะเป็นจากต้นแม่สู่ต้นลูก จากต้นลูกสู่ต้นลูกอีกทีนึงนะคะ กันดาคิดว่าน่าจะเป็นการ ถ่ายทอดพันธุกรรมไปอีกทีนึง แล้วเขาคือพี่เอเนี่ยเขาจะ ดูว่าเขาจะด่างเสถียรต่อไปไหมนะคะ ซึ่ง ผลที่ได้เนี่ยตอนนี้พี่เอเขาทำมาถึงเจนที่4แล้วนะคะ ซึ่งลูกของ ต้นลูกของต้นลูกอีกทีนึงก็ยังด่างนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าด่างเสถียรมากๆเลยนะคะ ซึ่งบอนนาทองสยามเนี่ยถือว่าเป็นบอนนาที่ ด่างเสถียรแล้วก็มีลูกเยอะมากเลยนะคะ ที่เกิดที่กันดาได้ติดตามดู บอนทองสยามนี้นะคะ และตอนนี้กันดาก็ได้นำรูปภาพและข้อมูลของเจ้าบอนนาทองสยามมาให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนได้รับชมแล้วนะคะ กันดาก็หวังว่าจะถูกใจสายบอนนาทองสยามนะคะ เป็น FC บอนนาทองสยามกันเถอะทุกคนเพราะสวยมากๆ เพราะกันดา จากใจเลยค่ะ กันดาติดตาม ก็คือยังไงอะมันเป็นจุดเริ่มต้นของกันดาเนาะ <laughs> กันดาก็รู้สึกชอบบอนนาไทยทองสยามเป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะว่า เป็นบอนนาไทยตัวแรกที่กันดาหลงเสน่ห์และทำให้กันดาเข้ามาอยู่ในวงการบอนนาไทยนั่นเองค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะถูกใจพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบนะคะ ก็สามารถไปเป็น FC ทองสยามได้ เดี๋ยวกันดาจะขึ้นเครดิตให้อีกทีนึงนะคะ ของพี่เอ Facebook บ้านต้นหม่อนพัทยานะคะ ก็สามารถไปติดตามได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยค่ะ กันดาก็ นำบอนนาไทยมาให้รู้จักกันแล้ว แต่ว่ากันดายังมีบอนนาไทยอีกหลาย ๆ ตัวแน่นอนนะคะ ที่จะพามาให้พี่ๆทุกคนได้รู้จักอีกเช่นเคยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้กันดาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้กันดากำลัง จะทำบอนนาไทยอีกหนึ่งตัวนะคะ ซึ่ง ถือว่าเป็นตัวที่แปลกมาก rare item มากๆเลยนะคะ กันดาคิดว่าน่าจะมีต้นเดียวในไทยหรือเปล่า กันดาไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวกันดาจะไปหาข้อมูลอีกทีนึง กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ มาแน่นอนค่ะเร็วๆนี้ โอเคค่ะ วันนี้กันดาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย